สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดชีวิตปีเตอร์ คอร์ปไม่สมหวังเรื่องรักถูกนอกใจถึงห้าครั้ง จัดเป็นหนุ่มหล่อที่โดดเด่นมาตลอดตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงปัจจุบันเลยทีเดียวครับสำหรับปีเตอร์ คอร์ป ไดเรนดัลหนุ่มเจ้าเสน่ห์ลูกครึ่งไทยเดนมาร์กที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีต่อกี่ปีความหล่อของเขาก็ไม่เคยลดลงเลยโดยเจ้าตัวได้ออกมาเผยถึงเรื่องความรักและครอบครัวแบบจัดเต็มโดยเจ้าตัวเผยว่าเรื่องผมเคยถูกนอกใจไหมผมนับให้แล้วกันที่นึกออกตอนนี้ก็ห้าคนครับที่เลิกกันเพราะผมจับได้คือคบกันอย่างนี้มีอยู่วันหนึ่งมีอะไรผิดสังเกตก็มีอยู่ครั้งหนึ่งมีธุระธุระสำคัญกลับไปนอนก่อนเถอะเราก็รู้สึกปกติต้องกลับบ้านพร้อมกันโทรไปไม่รับสายติดต่อยังไงก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้นอนทั้งคืนผมก็กังวลก็เลยไปบุกไม่อยู่บ้านไม่อยู่บ้านผมก็รอแล้วเขาก็กลับมาตอนเช้าก็จับได้แต่มีบางคนที่เราถึงแบบขั้นว่าเราขอเปิดแอปพลิเคชันเพื่อติดตามตัวอย่างที่เขาโทรหาใครแล้วคุยโทรศัพท์มันก็ยังบันทึกอยู่ จี พี เอส เดินทางไปไหนมาแล้วเท่าไหร่รวมถึงโทรศัพท์วางอยู่ผมกดแค่หนึ่งปุ่มมันเปิดไมค์ให้ผมฟังเลยแล้วเราก็เจอความจริงที่มากกว่าที่เราคิดครับส่วนที่ถามว่าตอนนั้นมีข่าวผมหายไปนี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ครับงานนี้หายหมดเงียบกริบเลยมันก็มีช่วงที่มันเครียดจริงๆเพราะมันมีช่วงที่มันกดดันมันไปต่อไม่ได้แบบว่าผมไม่ใช่คนที่แบบว่าจะเอาคะแนนเข้าตัวเองการที่ปกป้องตัวเองผลลัพธ์คืออะไรเราต้องไปว่าคนอื่นไหมแล้วเราปกป้องตัวเองเพื่อให้ตัวเองดูดีไม่ใช่แนวทางผมว่าไม่แมนแล้วผมก็ไม่ได้ถูกสอนมาแบบนี้แต่ท้ายที่สุดผมไม่อยากไปพูดอะไรไม่ดีแล้วลูกกลับมาดูถ้าเรารู้อยู่แก่ใจเรามองตัวเองในกระจกทุกเช้าเรารู้สึกยังไงครับและหลังจากมรสุมลูกใหญ่ที่ผ่านพ้นไปแล้วนั้นปีเตอร์ก็กำลังจะกลับมามีผลงานในวงการบันเทิงอีกครั้งท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News ขอบคุณครับ